สมัยผมอายุ 18-19 ปี ผมเป็นเณร เล็กๆ คนหนึ่ง อยู่ที่วัดธรรมมงคล สุขุมวิท 101 เณรบ้านนอกคนหนึ่ง ได้เข้ามาอยู่ในกรุงเทพ บ้านนอกที่ไม่เคยมีอะไรเลย พอเข้ามาอยู่กรุงเทพ เราตื่นเต้นกับการบิณฑบาต ได้ขนมได้นมได้ กาแฟได้อะไรต่างๆมากมาย ผมมีกาแฟเยอะมาก ครูบาอาจารย์ มีคนมาทำสังฆทาน ก็มีกาแฟสำเร็จรูปเต็มไปหมดเลย ผมก็ตื่นเต้นกับกาแฟ เพราะว่าในชีวิตของคนบ้านนอกกาแฟเป็นเรื่องที่ไม่เคยมี และกาแฟเป็นของที่ราคาแพง คนธรรมดาก็จะชาวบ้านธรรมดาไม่มีสิทธิ์ได้กินในสมัยผมเป็นเณร เพราะมันแพง ผมก็ตื่นเต้นกับกาแฟมาก มันทำให้ผมกินกาแฟ วันละ 3-4 แก้วเลยทีเดียว ในที่สุดผมก็ติดกาแฟ ติดกาแฟวันไหนไม่ได้กินกาแฟมันจะรู้สึกปวดหัวรู้สึกไม่สบายรู้สึก สลึมสลือยังไงไม่รู้ ต้องกินกาแฟ ถ้าไม่ได้กินปุ๊บผมก็จะทำอะไรแทบไม่ได้เลย มันก็เลยทำให้ผมกินกาแฟมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น มันทำให้ผมรู้สึกว่า ชีวิตผมจะขาดกาแฟไม่ได้ และการเป็นเณรเนี่ย มัน ไม่ต้องซื้อเพราะว่ามีคนเอามาถวาย ก็รู้สึกว่า มันกินโดยไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะไม่ได้ซื้อก็เลยกินไปเรื่อยๆแล้วเราก็มีความ เชื่อใจว่ากาแฟเนี่ย มันเป็นของที่ไม่มีปัญหาต่อสุขภาพ ก็กินมาเรื่อยๆจนในที่สุด การดื่มกาแฟของผมพุ่งขึ้นถึงวันละ 7-8 แก้ว ต่อวัน ต่อมา ก็เกิดอาการที่เปลี่ยนไป ทุกครั้งที่กินกาแฟปุ๊บผมจะเริ่มง่วงนอน ซึ่ง ผมไม่เคยเห็นใครเป็นแบบนี้เลยแต่พอผมกินปุ๊บผมจะง่วงนอนทำอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้าไม่กินปุ๊บก็จะปวดหัวก็จะสลึมสลือรู้สึกผะอืดผะอมรู้สึกเหมือนเป็นไข้ ทรมาน ทรมานมาก ในที่สุดผมก็เลยตัดสินใจ เลิก กินกาแฟลองดูว่ามันจะเป็นยังไง เพราะผมรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในโลกของ ความฝันอยู่ในโลกที่ไม่ปกติอยู่ตลอดเวลา อาทิตย์แรก มันทรมานจริงๆมันปวดหัวมันเหมือนกับเราเป็นไข้ มันรู้สึก ง่วงรู้สึกซึมเศร้าไม่มีชีวิตชีวาเป็นอาทิตย์เลยทีเดียว พออาทิตย์ที่สองมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น จนกระทั่ง3 อาทิตย์ต่อมานี่ผมรู้สึกว่าผมเป็น ปกติมาก เป็นปกติจริงๆเนี่ย มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า โอ้ชีวิตเราเนี่ย ถ้าเราเสพติดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันเป็นทุกข์มาก มันทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองอย่างสิ้นเชิง เราต้องพึ่งพามันตลอด หลายๆครั้งผมรู้สึกว่า ขาดกาแฟไม่ได้ ในช่วงที่ติด ขาดกาแฟไม่ได้ถ้าไม่กินกาแฟไม่มีกาแฟเนี่ย ผมจะแย่มาก ผมก็มาคิดว่าถ้าผมสึกออกไปเนี่ย ไม่มีคนมาถวายกาแฟ แล้วผมจะต้องหาเงินซื้อกาแฟเนี่ย ผมจะอยู่รอดไหม นี่คือ ประสบการณ์ครั้งแรกที่ทำให้ผมได้รู้สึกว่า ทันทีที่ผมรู้สึกสบายขึ้นหลังจากไม่ดื่มกาแฟเนี่ย มันเป็นความสบายที่ถาวรมากๆมันเป็นความรู้สึกถึงอิสรภาพครั้งแรกจริงๆในชีวิต ที่รู้สึกถึงการ ไม่พึ่งพาอะไร นี่คือประสบการณ์แรกความรู้สึกแรกในชีวิตที่ผมเห็นว่าอิสรภาพมันยิ่งใหญ่มาก มันสำคัญมาก การที่เราไม่ติดอะไรสักอย่างเนี่ย มันยิ่งใหญ่มากๆเลยอะ จากนั้นมา ผมก็เลยเป็นคนที่ไม่ดื่มกาแฟเรื่อยมา จนถึงปัจจุบัน ไม่ดื่มกาแฟ แต่ประสบการณ์ที่ผมได้ รับในวันนั้นก็คือ การเห็นคุณค่าของคำว่าอิสรภาพ การที่เราอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งสิ่งเสพติดไม่ต้องพึ่งอะไรเลยเนี่ย มัน ทำให้เราเห็นว่าชีวิตเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก ชีวิตนี่มันงดงามมากชีวิตนี่มันสนุกมันน่าอยู่ แต่ในช่วงที่ติดกาแฟเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่า ชีวิตผมไม่มีความหมายอะไรเลยถ้าไม่มีกาแฟ ผมทำอะไรไม่ได้ ผมจะต้องอยู่ กับกาแฟตลอดไป และในช่วงนั้นน่ะ คน ยังไม่รู้จักกาแฟสดกาแฟดำกาแฟที่เรากินเอาเม็ดมาบดเนี่ยมันมีแต่กาแฟสำเร็จรูปคนในยุคนั้นก็จะเชื่อว่ากาแฟเป็นสิ่งที่คนธรรมดาทำกินเองไม่ได้ต้องมาจากบริษัทเท่านั้น ต้องมาจากตลาดเท่านั้น การทำกาแฟผงคือวิธีเดียวในการกินกาแฟ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราต้องพึ่งพากาแฟแบบนี้ตลอดไป อันนี้คือ การสูญเสียอิสรภาพที่ แม้ว่าจะเล็กน้อยแต่มันลึกซึ้งลึกซึ้งที่มันกินชีวิตเรา ถ้าหากว่าผมไม่ได้เป็นเณร ผมจะต้องทำงานขนาดไหนในการหาเงินซื้อกาแฟ หรือแม้ว่าผมเป็นเณรถ้าผมไม่ได้อยู่ที่วัดธรรมมงคลในกรุงเทพเนี่ย ผมอยู่ต่างจังหวัดผมก็จะไม่มีกาแฟ ผมจะต้องหาเงินซื้อกาแฟเอง นั่นก็หมายความว่า ชีวิตผมจะต้องหาเงิน ซื้อกาแฟตลอด การเป็นอิสระจากกาแฟได้ในวันนั้น มันทำให้ ผม เปลี่ยนวิธีคิดมากมายทีเดียว ความรู้สึก ที่ได้สัมผัสรสชาติของคำว่าอิสรภาพเนี่ย มันยิ่งใหญ่มาก อิสรภาพจากการ เป็นอิสระจากกาแฟ คืออิสรภาพเล็กๆในชีวิตที่เปลี่ยนชีวิตผมจริงๆเลยในยุคนั้น จนถึงทุกวันนี้ผมก็ จำมันไม่เคยลืมความรู้สึกที่เป็นอิสระจากมันได้จริงๆเนี่ยมันยิ่งใหญ่จริงๆและทุกวันนี้ ผมก็เริ่มเห็นว่าคนกินกาแฟสดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นการปลูกกาแฟเป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย ผมก็เลยลองไปกินกาแฟอีกครั้งหนึ่ง ลองไม่นานนี้เองครับเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานี้เอง ผมลองดื่มกาแฟดำกาแฟสดดำๆเนี่ย วันละแก้ว ผมรู้สึกว่า สดชื่นดี ไม่ได้มีอาการ ง่วงนอนไม่ได้มีอาการ เหมือนแต่ก่อนอีก มันทำให้มีชีวิตชีวา แต่พอผมดื่มไป 2-3 วันติดต่อกันปุ๊บ ผมก็เริ่มรู้สึกว่า ผมต้องการมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นผมก็เฝ้าสังเกต อารมณ์ความต้องการกาแฟของผมเองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนดื่มได้อาทิตย์หนึ่งผมรู้สึกว่า ผมต้องการกาแฟจริงๆผมเริ่มเห็นการที่ผมเริ่ม หลงไหลกับความรู้สึกที่ดีหลังจากดื่มกาแฟ มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆผมเริ่มเห็นว่าผมกำลังติดมันอีกครั้งหนึ่ง แค่ใช้เวลาแค่ 4-5 วัน ผมเริ่มรู้สึกอันนั้นได้จากการสังเกตจริงๆเนี่ยมันทำให้เห็นอารมณ์ของตัวเองที่ หลงไหลและชื่นชมตรงนั้นอีก จากนั้นมาผมก็ ลองไม่ดื่มดู พอผมลองไม่ดื่มปุ๊บ ผมก็เริ่มรู้สึก ง่วงเหงาหาวนอน ผมเริ่มรู้สึกว่า ไม่สดชื่น ผมอยากจะดื่มมันอีก นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา แต่ผมก็เฝ้าดูอารมณ์ที่ง่วงเหงาหาวนอนเนี่ยดูมันไปเรื่อยๆว่า มันจะอยู่กับผมนานเท่าไหร่ มันจะเพิ่มมากขึ้นไหม ผมก็ดูอาการง่วงนอน มันจะรู้สึก ตามันจะหย่อนลงหย่อนลงหย่อนลงซึ่งมันต่างจากตอนที่ผมกินกาแฟครั้งแรก อาการมันต่างกันนิดหนึ่ง แต่ผมก็ไม่ดื่มมัน และเมื่อ2 วันที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็รู้สึกเป็นปกติอีกครั้งหนึ่ง ก็คือผมไม่มีอาการแบบนั้นอีกเลย มันทำให้ผมเข้าใจ อารมณ์ของตัวเองได้ดีมากว่าอารมณ์ของผม ยึดติด กับ อำนาจของคาเฟอีนที่ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้น ดีขึ้นดีขึ้นเมื่อดื่มมันแต่ถ้าไม่มีมันปุ๊บผมเริ่มรู้สึก ง่วงเหงาหานอนรู้สึกไม่มีพลังที่จะทำอะไร อันเนี้ยก็เลยทำให้ผม ตัดสินใจไม่ดื่มกาแฟต่อ ผมอาจจะต้องดื่มเล็กๆน้อยๆเวลาคนให้ชิม ผมชิมแต่ว่าจะให้ดื่มติดต่อกัน ไม่ดื่ม แต่ ทุกครั้งที่ดื่มมันช่วยให้ผมกลับมาอยู่ที่อารมณ์ของตัวเอง กลับมาเฝ้าดูอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองว่าผมรู้สึกง่วงนอนไหม แล้วความง่วงนอนอันเนี้ย มันเป็นยังไงบ้างหรือการนอนไม่หลับ เป็นยังไงบ้างซึ่งแต่ก่อนผมดื่มกาแฟสำเร็จรูปผมจะนอนไม่หลับ แต่พอมาดื่มกาแฟสดเนี่ยผมนอนหลับได้ตามปกติ แต่พอหยุดดื่มปุ๊บ กลางวันเนี่ยผมจะรู้สึกง่วงนอน อยากให้ผมดื่มอีกครั้งหนึ่ง พอผมหยุดดื่มปุ๊บผมก็รู้สึกเป็นปกติอีกครั้งหนึ่ง มันก็เลยทำให้ผมกลับย้อนไปคิดถึงวันแรกที่ผมเลิกดื่มกาแฟในครั้งแรกในชีวิตได้ว่า มันเป็นอารมณ์ มันเป็นความรู้สึกที่ ดีมากที่เราได้สัมผัสคำว่าอิสรภาพจริงๆ ฉะนั้นกาแฟจึงเป็นครูเป็นอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผมที่ทำให้ผมได้เรียนรู้รสชาติของคำว่าอิสรภาพ แม้ว่ามันจะเป็นอิสรภาพเล็กๆน้อยๆแต่มันก็มีค่ามากทำให้เรารู้สึกว่าการไม่ติดอะไรเลยเนี่ย มันยิ่งใหญ่มาก